สวัสดีค่ะพวกเราเอ็มทู
สวัสดีค่ะพวกเราเอ็ม ทูเอ็ม
เอ็ม Reaction วันนี้นะคะเราก็จะทำ
Reaction
Reaction เพลงของบังทันนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งเพลงก็คือปล่อยออกมาเมื่อวานเนาะ ชื่อเพลงว่า
ใช่ DYNAMITE นะคะ ตอนนี้ก็ร้อยกว่าล้านวิวเรียบร้อย
ล้านวิวแล้ว ก็คือติดหนึ่งในมาแรงแต่แบบปล่อยออกมาเมื่อวานเลยอ่าเดี๋ยวเราไปดูเพลงกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างไปเลยอ่ะอะไรอ่ะ Big Hit Entertainment เอาไม่ใช่เหรอ
ถูกแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นแนวแบบดิสโก้
จงกุกมาคนแรกอาจจะไม่ได้ยินเสียงเรามึง
ทำไมเหมือนเพลงอินเตอร์แบบเป็นเนื้ออะไรอะเนื้อเกาหรือเนื้ออังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
เหรอ
ไม่รู้
ใช่ไหมเหมือนเป็นภาษาอังกฤษนะ
นี่ก็ไม่ได้รู้ว่าอืมอืม
ใช่เลย
หล่อว่ะชื่อเพลงแบบอยู่ที่ว้ายจองกุกยาเหมือนมันจะฉาก เอ็ม วี เหมือนเพลงอะไรนะ
War in Love
เออเออเหมือนเป็นเหมือนเป็นกลายเป็นเพลงต่อแล้วเนาะสีอะเนาะ
สีนโทนเดียวกันเลย
ที่มัน
แล้วแบบเพลงก็แบบสนุกสนานเลยแต่ว่ามันโห
สีน่ารักดีเนาะมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะสีแบบพาสเทลไง
อืม
อยู่ที่ของเรา
อือหือชูก้า
เหมือนเคยฟังเพลงเนี้ยแต่ในความเป็นจริงคือแบบทำนองคุณหูวันนี้
นี่ไงที่ที่เขาบอกว่ามันแบบ
ดิสโก้ ท่าเต้นน่ารักจัง
สีใน เอ็ม วี โคตรน่ารักเลย
เนาะกางเกงขาม้าอะไรอย่างเงี้ยดิสโก้อะจีนน่ารักอะ
คือท่อนจำหรือเปล่า
แต่จูบลูก ได้ไหม โอ้ยเทยอง
เอ็ม วี คือแบบหล่อมาก
เฮ้ย ทำทำผมแบบข้างหลังแบบคนนั้นอะ ว้าวซีมินยา
เสียงคือแบบ
จองกุ๊ก สี เอ็ม วี น่ารักมากเลยโอ
อือหือ้ เพลงคือโคตรดีเลย
สดใสเวอร์
อือหือ
ยุนกี เจโฮปโคตรหล่อเนาะ
ชอบเจโฮปแต่งตัวอย่างนี้เลย
เนาะ
เออ ปกติไม่ค่อยเห็น
บ่งบอกถึงความเป็นเจโฮปได้ดีมาก ดิสโก้
อืม
วี
ที่หล่อมากเลยอะ
จบแล้วใช่ไหม
คือเนื้อเพลงเป็นภาษาอะไรอังกฤษหมดเลยเหรอ
อังกฤษ ไม่รู้
ฟังไม่ออกแต่ว่า
คงเป็นภาษาอังกฤษมั้งทุกคน
แนวเพลงคือโคตรสากลเลย
อืม
เออ
แบบดิสโก้
แบบ มันฟังแล้วเหมือนพวกเพลง
สักเพลงฝรั่งเพลงสากลเพราะออกแนวแบบ
ฝรั่งเลยอะ
เอ็ม วี ก็สีแบบดูแบบอะไรเลยเนาะเออพูดยังไงมันดูเหมือนสากลอ่ะอืมเหมือนถ้าแบบเทียบแบบสีพวก
ใช่ เพลงก็คือติดหูมาก
เอ็ม วี เงี้ยเหมือนเป็นแบบเพลงต่อของแบบ Boy With Love ใช่ไหม
สีมันจะโทนนั้นอะนะแต่ว่าเหมือน
โทนโทนโทนนั้น
Boy With Love จะสีเข้มกว่านี้หน่อยนะเอ็ม
เข้มกว่านี้
วี อันนี้คือแบบอันนี้คือพาสเทลเลย
ออกแบบโทน อืมแต่อันนั้นออกโทนสีชมพู
เออ
นิดๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
มีการแต่งตัวแบบย้อนยุคไปอืมแนวดิสโก้
แบบในในในยุคดิสโก้เออ
เอออะไรเงี้ย
วันนี้ น่ารักอะสีน่ารักเนาะชอบสีเอ็มวีมากเพราะว่าในสมัยยุคเนี้ยเขาก็ชอบสีออกจะเป็นพาสเทลกันเยอะเออ
ใช่ชอบอย่างเงี้ย พาสเทล ในคือใน เอ็ม วี ก็จะไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นหมายถึงว่าเนื้อเรื่อง เอ็มวี
เนื้อเรื่องอืมมันเหมือนแบบเป็นเพลงที่สามารถฟังสบายชิวๆสบายสบายเหมือนแบบ
อะนะอืม สบาย ไปแดนแดนอะไรอย่างงี้มากกว่า
เป็น dance แบบ อืมแบบสนุกสนุกเงี้ย
ยอดวิวก็คือถล่มทลายเลยนะคะ
ไวคือช็อกกับยอดวิวคือขนลุกมากคือแบบตอนแรกเขาปล่อยมาประมาณยี่สิบแปดนาทีแล้วแบบสิบกว่าล้านใช่ไหมแล้วแบบนี่ก็แบบเอ๊ะหรือว่าฉันดูผิดวะอะไรคือแบบขนลุกมากแบบวิว
อืม คือทำลายสถิติเดิมเพลง Boy With Love เนี่ยหรือเปล่าวะที่เป็นสถิติเดิมอยู่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจแต่แบบคงแบบอืมคงคิดว่าน่าจะใช่นะน่าจะเป็น
อืม
Boy With Love คือแบบวิวไม่ไม่สามารถที่จะเทียบกับแบบเหมือนเราแบบเคป๊อปทั่วไปได้เหมือนแบบเทียบยอดวิวกับพวกที่แบบแบบแนวเป็นสากลไปเลยอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบ
เออจริง เพลงสากลไปเลยเออ เปรียบเทียบกับอะไรเลย
เปรียบเทียบวงแบบวงอื่นกับวงแบบแบบบางทันอย่างนี้นะแต่แต่แบบเราคิดว่าโอ้โห
ใช่ มันไปไกลมากๆเลย
ดู มันไปไกลมากเออเราจะพูดยังไงเออมันไปไกลนั่นแหละ
อืม
ขนลุกมากจริงๆแบบ
เหมือนพาเคป๊อปไป
ไปสุดมากเออ
ในอีกระดับหนึ่งเลยเนี่ย
จริงนับถือมากบังทันนี่แบบสุดยอดเหมือนว่าเขาจะคำตุลานี้ก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ต้องรอดูเพลง
เพลงอันนี้คือเพลงในอัลบั้มนี้ใช่ไหม
เหมือนอ่ะ อืมเราก็ไม่ได้แบบตามบังทันโดยตรงอะไรอย่างงี้เนาะเออเราก็ไม่ค่อยจะแบบรู้ว่าแบบมันคืออะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นเพลงในบ้างที่เขาปล่อยเป็นมี
เออ
เอ็มวี ออกมาเพราะก่อนหน้านี้ก็คือปล่อยเพลง
อืม
Stay Go ออกมาเป็นเพลงไม่ไม่ใช่ช้า
อ๋อก็คืออัลบั้มเดียวกันเงี้ยเหรอ
น่าคิดว่าน่าจะใช่นะก็คือไม่แน่ใจยังไงแบบ ไม่ไม่รู้ไงไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะใช่เพลงในอัลบั้มสำหรับใครที่เป็นอาร์มี่หรือว่ารู้รายละเอียดเกี่ยวกับเพลงก็
อ๋อ
ไดเรกมาบอกเราได้เพราะว่านี่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่ไงเออ บอกเรามาได้นะทุกคนว่าผิดถูกอะไรยังไงเพราะเราก็แบบไม่รู้เนาะ
โอเค
แล้วก็ใครที่ดูกันไปหรือว่าตอนนี้กำลังปั่นวิวอยู่นะคะก็
สู้ๆค่ะ
สู้ๆนะคะ <laughs> ไม่คือแบบร้อยกว่าล้านแล้วก็อืมนั่นแหละยังไงก็ ฝากติดตามบังทันด้วยแล้วก็คงพูดอย่างนี้แล้วก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะอย่าลืม
กดไลค์กด
กดไลค์
subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามา
ได้นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
ค่ะ